วันนี้ผมพาแฟนมาฮันนีมูนครั้งแรกในชีวิตกับ Road Trip
3 2 1และตอนนี้ฮะกิจกรรม
ว้าว
Food Truck and First Charge EV
เขาเจอสายสิญจน์ใช่ปะใช่ดิ ใช่ไหม
ใช่เลยแหละ
ใช่เลยอ่ะ ไม่เหลือรถแล้วทาชี่ แกจะตกขบวนนะ
อะไรตกขบวนเฮ้ยสบาย เฮ้ยรถใหม่จะมาอย่าให้รู้แล้วกันขึ้นรถก่อน
Oppa Thuchy.
안녕하세요โอเชลโอเปเชียนรีบ
การขอเสียงปรบมือครับ
เขาบอกว่า
คุณพันทิพย์อัจฉาสายหัวหน้ากองบริหาร
ชาร์จเร็วแรงจนแซงความรัก
คุณพิชิตพงษ์ประเสริฐ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้ากองและออฟทาบีเคเค
สวัสดีครับผม
และเพจ
เทสลาสีขาวน่ารักจังเลยอ่ะเพิ่งได้บอกเขามาแล้วว่ามัน feel แบบนี้นี่เอง ไม่คิดว่าเราจะได้นั่ง
สีแดงบอกขาว
โอ้ยรถใหม่สวยมาก
ผมซื้อรถใหม่ให้แฟน
โอ้ยยากกี่คันแล้ว
Happy Honeymoon
เฮ้ย เขามาต้อนรับเรา
วงตะลุเรียง
เฮ้ย ร้อนไหม
ร้อน ตอนนี้ฉันร้อนปงมือ
หมดมือแล้ ว
ปงมือ bye bye ครับ bye bye แล้ว
ไม่เคยรถทิปมาก่อนเลย
เราจะไปแบบ road trip ตื่นเต้น
เฮ้ยแต่รถสีขาวสวยอ่ะ
บอกขาว
ใช่
เอาไงพี่นี่รุ่นใหม่นะเป็น M
ทุกคนยังไม่เห็นรถเรา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนออกมาไปดูรถสวยมาก ตอนนี้เขางงว่า แล้วเขามี Google Map ให้ไหม
ไม่มีเขาบอกให้ขับตามอย่างเดียว
แล้วทำไมเราหลงกับคันนั้นอ่ะ
เขาก็ลาก่อยเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
รถที่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่รถที่เป็นงี้คือขับไปแบบไม่ต้องรู้ทางขับตามเขาอย่างเดียวอย่างเดียวคือเป้าหมายเราไปชลบุรี
พี่ดูเบาะดิ
เฮ้ยก็เนี่ยซื้อให้แกฉันเอารถเทสลาให้แกเป็นของขวัญวันครบรอบ15 ปีแล้ว Anniversary ฮะ
เออ
คำว่า road trip เนี่ยจริงๆคืออะไร road trip ก็คือการที่ออกถนนด้วยการขับรถกันเป็นขบวนและนี่คือขบวนทุกคนที่มากัน30 คู่เพื่อจะไปฮันนีมูนพร้อมกันปกติฮันนีมูนนี่คืออะไรคือมีลูกเหรอ
ฮันนีมูนคือหลังแต่งงานเขาจะไปฮันนีมูนกัน
มึงเป็นใครมึงเข้ามาต้องแย่อ๋อโอเคครับ แล้วเราโดน กระบะ แย่งรถทิป อ๋อนี่เขาจะมีตำรวจมาโบกบัตรให้เลย
เฮ้ย มีตำรวจด้วยอ่ะ
ว้าวไปไงนี่ลูกพ่อแก้ว
ไม่ใช่
ลูกพ่อเอา
เขาบอกให้ไปได้แล้วพี่
โอเคไปขับช้าไปหน่อย
เออ
ก็เนี่ยนะทุกคนคือจริงๆมันกิจกรรมการขับรถนะสำหรับคนที่แบบชอบรถด้วยกันอะไรเงี้ยจะมีการหาเงินกันเพื่อจัดทริปขบวนอะไรต่างๆแล้วทำเป็นทริปมีกิจกรรมอะไรต่างๆให้เล่นกันนะประมาณนี้แหละทุกคนแต่ว่าวันนี้แน่นอนนะครับว่าเรามากับรถทุกคันเป็น EV ขับรถไฟฟ้าเพราะนี่คือรถทิพย์รถไฟฟ้าสำหรับคู่ฮันนีมูนไฟฟ้า
แต่เรามาดูกันดีกว่าว่ารถทริปครั้งนี้นะคะ จะพาเราไปไหน เพราะว่ามี 30 คู่นะคะ ทุกคนกำลังขับตามเรามาอยู่ ก็เราเป็นเบอร์ 9เนาะทุกคน เราก็จะไปถึงก่อน
เบอร์เก้าที่แปลว่าก้าวหน้า ก้าวไปข้างหน้า ก้าวต่อไปอย่าหยุด ก้าวไปเรื่อยๆอย่าท้อแท้กับชีวิต มนุษย์เราอะล้มได้แต่เราจะลุกขึ้น เฮ้ยสู้ อยากกินกาแฟหน่อยเลยตอนนี้ง่วง
โอเคเขาจะรีบหากาแฟให้แก เขาเจอสายสิญจน์ใช่ปะใช่ดิ ใช่ไหม
ใช่เลยแหละ
ใช่เลยอ่ะ
น่าจะมาจากเรื่องเข็มจีรา ระเบิดคันเดียวกันกับที่ฉันให้ถ่ายหนัง
ซื้อให้
ไม่หมายถึงว่า ซื้อให้ซื้อมาจากกองถ่ายเข็มจีราแกชอบดูเข็มจีรา นี่คือด่านแรกนะฮะ
คืออะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าขอให้ส่งตัวแทนไปหนึ่งคนฉันส่งแกไป
แกไป
แกไป
ต้องนั่งยองๆไหม
ทำไมอะไรวะเนี่ย
อย่างนั้นเล่น เราตะกร้าชมพูนะทุกคน
มันมีภารกิจลับมา
ไหนภารกิจลับ
คุณโทรครับ
อ๋อได้เลยมาเราก็มีภารกิจลับนะโอป้า
ภารกิจเราอยู่ไหนอะ
ต้อง mini heart แล้วพูดว่า เร็วจนรักไม่ทัน
ได้
เร็วจนรักไม่ทัน
ได้อ้าวผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
เอาครับ
นะคะ
เร็วจนรัก
เร็วจนรักไม่ทัน
ไปเลยฮะ
มาครับมาครับมาครับ
เร็วจนรักไม่ทัน
ตอนนี้เราผ่านแล้วเนี่ย
เราขึ้นรถได้เลยไหม
ใช่ไปซื้อกาแฟไหม
ทุกคนนี่คือรถทั้งหมด 30 คันที่มารถที่แบบเป็นคู่รักนะ เรียงยาวเลยเขาจองที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ
ไม่ไหวแล้วต้องการกาแฟพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ใครมารถทริปเราทุกคนบอกเลยว่าคืนนั้นนอนไหมพอทัชชี่ไม่ไหวแล้ว
เมื่อคืนตื่นเต้นจัดจะเป็นฮันนีมูนของเราครบรอบ 15 ปี
ฉันนอนไม่หลับ
ไม่ได้นอนทั้งคืนแล้วก็มาขับรถทริปตอนแทบจะหลับไหลเลยนะเมื่อกี้
ทุกคนเขาออกกันแล้ว ไม่เหลือรถแล้วทัชชี่ แกจะตกขบวน
ตกขบวนแล้ว เราไม่ได้ไปฮันนีมูนทุกคน พี่ครับส่ง Google Map ให้ผม
ไปไหนอะ
ส่ง Google Map ให้ผมด้วยเอ้ย ว้ายรถเราเดียวชิบหายแล้วทีนี้ ชิบหายเลย วุ่นวายแล้วทีนี้
วุ่นวายแล้วทุกคน
ห่วงจะซื้อกาแฟเฮ้ยสภาพ เฮ้ยรถใหม่จะมาอยากให้ดูแล้วกันขึ้นรถก่อน
ขวาหนึ่งเลยได้เลยนะครับ ใช้ช่องที่สองจากซ้ายนะครับออกมาได้เลย
ความพีคคืออะไรรู้ไหม เรามาถึงแล้วแต่ว่า ไม่มีใครมาเลยคือทัดแซงทุกคนมาก่อนอะ30 คันนะทุกคน29 คัน ทัดเร็วมากทัด free run แซงทุกอย่าง
ไม่รู้ไปแซงขบวนตอนไหนไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเฮ้ยคนยังไม่ได้ดูรถเลยพาคนไปดูรถก่อน
นี่ก็คือ รถเทสลาคันใหม่ของอาจุมม่า สีแดงภายในเบาะขาว สวยเฟี้ยว เฟี้ยวถูกใจปะ
ถูกใจมาก
ของขวัญให้มันฮันนีมูน ชอบปะล่ะ
อ้าวนี่คันนี้มาก่อนเรานี่หว่า31
เฮ้ย
แต่เขาเป็นรุ่นเดียวกับเราปะทำไม
ไม่อันนี้เป็นโมเดล Y นะ รีบไปกินข้าวซะละ
คนเริ่มมากันแล้วแต่เรามาก่อน เราภูมิใจกับการมาก่อน
เฮ้ยภารกิจหนึ่งที่เราจะไม่ทำเลย ภารกิจหนึ่งที่เรายังไม่ทำ
อะไรอ่ะ
ถ่าย mini heart กับ influ
ใช่
แกเป็น influ ฉันก็ influ ฉันแอบแกแกแอบฉัน
โลกนี้แกจะมีแค่ฉันกับแกสองคนหรือวะ
เร็วมา เร็วแรงทะลุนรก
เร็วแรงจนแซงความรัก จะบอกว่าเขาอะมีอาการแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่รุนแรง อาจจะอยู่ได้ถึง วันนี้ทั้งวัน
แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่ฮะอาการที่แกก็รู้เวลาฉันโดนความร้อน
แกจะขี้แตกเหรอ
ใช่
ไป รถเทสลาคันแบบแกมันจะขี้เลอะขี้แกแต่มาแรกเลย
เนี่ยแหละปัญหาเมื่อไหร่ที่อาจุมา อบอ้าวนะจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลย แต่ตอนนี้เขากำลังอดทนอยู่ถึงที่นี่จะมีห้องน้ำแต่เขาจะอดทน
ฉันเหมือนคนกำลังจะตายหมดศาสนามาหายไป
กล้องเยอะแยะเลยกล้องเยอะแยะหายา ดู พี่เขาต้องถ่ายใหม่ โอ้ว่าเลยเมื่อกี้หน้าออกไป
เนี่ยถ้ากล้องมายืนบนน้ำมันสวยเลย
ใช่
สวยเลยดอลลี่ไปตรงนู้นอ่ะ ตอนนั้นเจอกันน่าจะยังอ้วนอยู่นะ
ตอนนี้แขนโคตรเล็กเลย
คัดอยู่ดีๆก็แบบไม่อยากอ้วนแล้วตีพุงตัวเอง
ครับ
ทำยังไงที่แบบลดอาหารได้
กินโปรตีน
กินโปรตีน
แต่มันไม่อร่อยนะ
ของเราอร่อย ลองซื้อไปดูมีเช็ค tie-in เลย จริงๆเรามาทริป road trip เนี่ยก็เพื่อมาขายของนั่นแหละ
ใช่อยู่ดีแล้วก็มี tie-in เฉย
ซองละ79 บาทใช่ไหม Shopee แล้วถ้าซื้อ โอ้ยแล้วถ้าซื้อส่วนตัวเหลือ
เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวหลังใหม่
สั่งมาเลยดีกว่า มันมีแบบส่งวันนี้เลยปะ
ส่งด่วนส่งด่วน
ส่งตอนนี้เลย
โอนมาเลยดีกว่าอย่าให้พนักงานขับรถมาเลย
เขาวงกตแห่งรัก
ใครที่ว่าใครที่ไปซื้อ
เป็นเหมือนตัวแทนรถ EV อะค่ะ
อันนี้คือรถ EV
อันนี้รถ EV
ตามเส้นทาง
ให้นำทางไปออกจากนอกเขาวงกตค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมาตรงนี้ได้นี่ไง
เฮ้ย
อันนี้แอบเห็นด้วย
ทุกคนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ
โอเคนะคะทุกคน3 2 1เริ่มค่ะ
ลุย
เราต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ
โอ้
อุ้ยไกล
คำว่าแพ้สะกดยังไงครับคำว่าแพ้สะกดยังไงเรียบร้อย
พอมาไปดู เราชนะนะเนี่ย
ใช่เราชนะ
ชนะเราได้อะไรนะ
ชนะได้
อันนี้
ไปไหนนะคะชนะได้คะแนนก่อน
ชนะได้คะแนนอ๋อ คือผมได้ที่หนึ่งมา2เกมแล้วแต่ผมลืมลงคะแนนที่หนึ่งตลอดเลยนะๆใช่เมื่อกี้อันแรกก็
ใช่ไหมแปลก
ที่หนึ่ง
แพ้สะกดไง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เลย
ชอช้างตอนหนูละใช่ไหม
คุณครับ
เรียบร้อยแล้วทุกคน
ฝากไว้ให้คุณ
เราเหลืออีก3ที่ อันต่อไปนะทุกคนจุดหมายของเราไปสวนสัตว์อยากไปมากจะมีแพนด้าแดงไหม
แก จับแกไปใส่เลย อันนี้ต้องรีบขึ้นรถละ
อ้าวไปกันต่อ
แต่ก่อนจะไปอ่ะมันมีเพลงด้วยนะเว้ยเพลงของที่เนี่ย
จริงเหรอมี่ก่อนจะไปอ่ะคุณต้องไปชาร์จแบตหรือเปล่าครับ
เออว่ะ
แต่เรามา
ชาร์จทำไม
คุณจะมาร้องเพลงอะไรตรงนี้ผมไม่ร้องบ้างนะ
ขับรถกับแฟนขับรถกับแฟนขับรถกับแฟน หวังแกงฮันนีมูนหวังแกงฮันนี มูนขับรถกับแฟนขับรถกับแฟนขับรถกับแฟน หวังแกงฮันนี มูนหวังแกงฮันนี ขับรถกับแฟน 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 หวังแกงฮันนี มูนขับรถกับแฟน ขับรถกับแฟน ขับรถกับแฟน หวังแกงฮันนี
ข้างๆมีคนอยู่บนรถหรือเปล่า เหมือนจะมีคนอยู่บนรถเลย
ไม่มีใครมอง
ไม่มีใครเหยียบเขาขยับอยู่บนรถ
รถเราสั่นแล้วพี่ตอนเมื่อกี้ เขาคงมองว่าทำไมมันล้มมาขยบขยบไอ้ทัดแดนเลย
เขาไล่ฉันออกจากทริปแล้ววะเนี่ย เขาขับรถกับแฟน
แกงฮันนีมูนคืออะไรอ่ะ
หวังแกงฮันนีมูน
ไม่เข้าใจอ่ะ
แกงไงแกงไงแกงฮันนีมูน
ทุกคนตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ เฮ้ยเจอพอดี ลิงลิงลิง จึง เฮ้ยไม่มีกล้วยน้องอ่ะ
แน่จริงก็ขึ้นมาขโมยของ
แน่จริงก็ขึ้นมา
ใครวะ ใครวะเนี่ย
ลิงน่ารักมากเลยอะทุกคนแต่เราไม่มีกล้วยให้น้องนะเพราะว่าเราแวะไม่ได้นะเราเป็นรถทริปเราต้องไปอย่างเดียวเลยแต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะกล้วยลิงซะหน่อย
ลิงมันนั่งเกาะอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วทุกคนทัชชี่ง่วงนอน เขาขอขับก็ไม่ยอมแกต้องเชื่อใจฉันหรอป้า คัดไม่ไหวถ้าต้องให้เขาขับนะเขาขับได้
ไอ้คะถ้าเราทำอย่างนี้
ทัดสลับเลย09ง่วงนอนมากค่ะ
ท้ายคันเก่าเพื่อให้ผมครับ
ไม่ได้กด
วันนี้มันผ่านไปประมาณปีกับ2 ปีทุกคนว่าหมูเด้งมันจะโตขึ้นปะ
ไหนหมูเด้งนะ
นี่ไงตัวจิ๋ว
มันไม่เด้งน่ารักเหมือนสมัยก่อนนะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่หมูเด้งโตแล้วอ่ะ
โตแล้วจ้า1 ขวบแล้วจ้า หาหมูเด้งเจอไหมจ๊ะ
ป่าไปถ่ายกับหมูเด้ง
ไม่ใช่
ทุกคนทัชชี่มันง่วงนอนแล้วมันก็ ไปแล้วมันต้องเติมกาแฟบอกแล้วให้เติมกาแฟกับพ่อเขา
คือจะบอกว่า กาแฟเขาไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
4 แก้ว
วันนี้ไป3 แก้วแล้ว แต่ไปแก้วนึงนี่โอเวอร์โดสแน่นอน
ป่าทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปหา coffee เป็นอเมริกาโน่ให้ทัด
ครับเริ่ม
หมูเด้งไม่ใช่หมูเด้ง มันเป็นสาวแล้วทุกคนตอนนี้มันอ้วน
เด้งเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
แล้วตัวใหญ่
หมูเด้งผู้ชายผู้หญิง
หมูเด้งเป็นตัวเมีย
อันนี้คือจะจ้องกล้องอีกนานไหมเนี่ย
เขาไม่ได้จ้องเขาหลบแดดอยู่เนี่ย
มานั่งฝั่งในมา ได้ครับ
น้องๆว้าวจริง น้องจำได้
ตอนนี้เราจะมาทำภารกิจกันนะทุกคนก็คือเราจะไม่ใช่ให้อาหารช้างให้หมดเลย ไม่ อะไรของแกเหมือน
หวานสุดในสวนสัตว์เป็นไงพี่
พี่เขา
เลี่ยนเลยไหมพี่ ภารกิจคือ อ๋อ
หิวไหม
ว่าทำไมเขาเฮ้ย
เอาไปเลยเอ้ยเอาไปเร็วกินเยอะอะ
แล้วมันก็ไปโปรยทิ้งอยู่หรอ
ทำไมเรากินเยอะจัง
มันไม่กินมันมาแกว่งอยู่ ออกมาเนี่ย
เสือไม่ให้อาหารช้างเอาไปเร็วจัง
ยังไม่ทันคุยด้วยเลย
คุณค่ะ
ครับผม แรงจนรักไม่ทัน โอ้ยแปลกเฮ้ย
ไปแล้วพัดแก้ช้างอะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
แก้ช้าง
นี่ เฮ้ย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 
ใจ ตัวเอง
เราจะไปจุดต่อไปแล้วแต่ว่าตอนนี้แบตเราจะหมดทุกคนแบตเราเหลือ 36% เองทุกคนถ้าชี่นอนในรถนะคะเนี่ยความที่เป็น EV นะก็สามารถนอนในรถได้เวลาเราเหนื่อยนะ
โอเค ทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะเคลื่อนขบวนกันแล้วนะคะอ๋อเปิดไฟฉุก
ทัดนอนไป 20 นาทีแล้วแต่ยังดีที่ยังได้นอนนะทุกคนเพราะว่ารถ EV แท้ๆเลยไม่งั้นทัชชี่คงไม่ได้นอนแล้วนะมันร้อนมากนะข้างนอกเอาพี่เขาไปแล้ว
ยังไม่ได้
โอเค
ไม่ทันตั้งตัว ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบพี่ทุกอย่างมันไปได้ไม่ต้องรีบ
ถึงสถานีชาร์จ <laughs> ขอชาร์จแบตก่อนแล้วกัน
ชาร์จแบตรถต้องนานแน่ๆเลยทุกคนถ้าทัดเอารถ EV มาเราก็ต้องติดอุปกรณ์
เตรียมอะไรมาเนี่ย
นั่งรอไง
แกเอาอะไรมาเนี่ยบี้
เตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่างแหละ
แกโตมาเพื่ออะไร
จริง
อะไรเนี่ยบี้แกเอามันมาทำไม เพื่อเดี๋ยวแกเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย
ถ้ามันมาแบบนี้เราก็ต้อง มีที่นั่ง
โอ้โห หยุดเลย
เราจะนั่งปิกนิกหรอ
แกพอเลย ว้าย ฉันบอกเลยนะมาชาร์จที่สถานีชาร์จ EleX by EGAT ชาร์จไวถูกใจสาย EV ขนาดนี้รับรองทริปฮันนีมูนของเราไม่มีสะดุดแน่นอนบอกเลยนะทุกคนจองง่ายมากเดี๋ยวโชว์เลยเนี่ยผมจองไว้แล้วละเนี่ยแอป EleXA ที่โชว์ปักหมุดสถานีชาร์จ EleX by EGAT สาขาเขาเยอะมากครับทุกคนคือตอนนี้เขามีมากกว่า 400 สถานีทั่วประเทศเลยนะไปไหนก็หายห่วงเพราะครอบคลุมทั่วไทยกฟผ.เขาจัดให้แล้วและเนี่ยแหละครับทุกคนสนับสนุนโดยกฟผ.นะครับทริปนี้โคตรแจ๋วจะบอกว่าชาร์จเร็วทันใจนะทุกคนนี่นะครับผม ไปไง EleX by EGAT จองง่ายครับแค่เปิดแอปทำทุกอย่างได้เรียบร้อยอันนี้ผมสแกนจบเลยนะเนี่ยพอเราสแกนนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะทุกคนให้เราเลือกเปอร์เซ็นต์ว่าจะชาร์จให้เต็มกี่เปอร์เซ็นต์เต็ม100ดีครับแล้วก็ใส่ข้อมูลบัตรเครดิตไปแค่นี้จบแล้วก็เสียบหัวชาร์จเลยนะทุกคนเสียบไป เข้าไป เสียบเข้าไป จะจองในแอปหรือว่าจะเปิดแอปแล้วสแกนกันเลยก็ได้นะครับผมนี่ หมอสองสแกนเรียบร้อย ชาร์จเสร็จแล้วไปกลับเลยเอาของเก็บ
เฮ้ย
ไปต่อ มันชาร์จเร็วมากไปต่อ
เร็วเกิน
ใช่เดี๋ยวนี้ชาร์จเร็วจะตายไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะชาร์จนี่กฟผ.นะ EleX by EGAT Let's go ถึงโรงแรมเรียบร้อยฮันนีมูนอันนี้มันยังไม่จบอันนี้มัน ยังไม่จบมันยังไม่จบ เฮ้ยหลุด ได้ไงวะเมื่อกี้ติดอย่างดีเรียบร้อย นี่ เป็นไง15 ปี anniversary ฮันนีมูนรูปคู่ตุ๊กตาหมี ดอกจำปีมารับดอกจำปาดอกกุหลาบชมพู
แต่ดอกไม้คุ้นๆนะพี่เห็นมาตั้งแต่
อ๋อ
รู้จักแก
ก็ใช้บ่อยอยู่นะ
เอ้าอันนี้เป็นรูปเราทุกช่วงวัยตั้งแต่ผมทองจนผมส้ม
ใช่เป็นไง
ยอด
เจ๋งปะล่ะแต่ยังไม่พอเว้ยเพราะว่าวันเนี้ยฉันจ้างศิลปินมาเว้ยจัดคอนเสิร์ตให้แกด้วยนะ
ถ้าเดี๋ยวหมูอย่างทัดดาจ้าศิลปิน
รอดูเลยคนเนี้ยดังมากแกรู้จัก 100% และแกชอบเพลงเขามากเลย
ลิซ่า
ธรรมดาไป
ธรรมดา
กูโดนไหมเนี่ย
ใครอ่ะ
ไม่รู้แต่ในหน้ารู้สึกหน้ามันจังวะไม่น่ารอ
ไม่ใช่แกใช่ไหมแกมาเปิดคอนเสิร์ตให้ฉันใช่ไหมพี่
เย่ เย่ เย่เย่โอเจไปคอนเสิร์ต
ไหนคอนเสิร์ตอะพี่
มันยังไม่จบเท่านี้เว้ย มีอะไรให้แกดูด้วย ดู
อะไรอีกอ่ะ
เห็นมือใช่ไหม
เออ
ปึ๊บไม่มีอะไร
อืม
ปึ๊บ
เฮ้ย
ไงนักมายากล
คืออะไรอ่ะคืออะไรข้อมือรูปหอย
ไม่มันใส่คู่กันก็มีอันหนึ่ง
เฮ้ย
เป็นหยินและหยาง
จริงเหรอ
ใช่เราจะมาต่อกันได้
ต่อไงอ่ะ
แบบนี้
พระจันทร์กับหอย
หอยประจัน
ต่อไงอ๋อ
นี่แหละหอยประจันเต็มดวง
อ๋อมันเป็นเกาไหลคู่แต่ฉันไม่ใช่พระจันทร์ใช่ไหม
ไม่เกินหอย
เพราะว่าแกสักรูปพระจันทร์ไม่ได้เขียนฉัน
อ๋อ ไม่
เออ เพราะมันเอามาต่อกันได้
แล้วจะต่อไง
เราต้องถอดออกมาต่อ เราไม่สามารถต่อกันได้ผ่านกำไรใช่ไหมพี่ขอบคุณครับน่ารักมาก
แผนการฮันนีมูนวันนี้ยังไม่จบหรอกไปดูคอนเสิร์ตก่อนกำลังจะเริ่มแล้วแกต้องเซอร์ไพรส์แน่
ทัชชี่ขึ้นคอนเสิร์ตป่ะเนี่ยเตรียม FC มาป่ะเนี่ย ดูจากของหลังรถเมื่อกี้แล้ว
เป็นไปได้
ไม่น่าลงทุนนะ
ทุกคนทิ้งผมหมดเลยตอนที่มอเตอร์เวย์
เอาทำไมอย่างนั้นนะฮะ
ผมซื้อกาแฟแป๊บเดียว
ออกไปแวะซื้อกาแฟแป๊บเดียวเขาไปกันแวะซื้อกาแฟคิวยาวนิดนึงหรือเปล่าวันนี้คนเยอะมาก
ไปกันหมดเลย ก็ไม่นะ
ก็ไม่นะ
คือผมก็งงผมซื้อปั๊บผมออกมาปุ๊บไปหมดแล้วอ่ะเหลือ
เอ๊ยยังไงฮะ
คันแดงๆผมคันเดียว
เหลือแค่ในนายคนเดียว
ผมมีหลักฐานด้วยผมถ่ายคลิปไว้
ต้องถามทีมงานทุกท่านแล้วถ่ายคลิปไปด้วยโอ้โหอันนี้
ใช่ผมมีหลักฐานหมดเลยเฮ้ยสบาย ดูเลยเฮ้ยรถใหม่จะมาอยากให้ดูแล้วกันขึ้นรถก่อน
ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญไปทานข้าวต่อฮะเดี๋ยวกลัว Oppa Thuchy จะโกรธทานข้าวต่อให้อร่อยได้เลย
จ้าเหมือนกันครับ กินต่อละ เดี๋ยวจะไปโต๊ะอื่นต่อด้วย
ขอบคุณทั้งสองท่านครับโอเคฮะของรางวัลของเราฮะวันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะยังมีกิจกรรมดีๆฮะ
ทำไมวันนี้มาแนวหิวข้าวอ่ะ
ก็หิวไง
รอทุกท่านอยู่นะฮะเดี๋ยวเรา
อ๋อหิว
ยังไม่อิ่มเลยนะ
จะมีกิจกรรมจับ lucky draw
เซอร์ไพรส์เป็นไงเรานั่งโต๊ะหน้าสุดนะครับทุกคน ถ้าบอกว่าเพิ่มเซอร์ไพรส์แฟนด้วยอะไรดู แล้วไหนนักร้อง อ๋อ
ฟังเพลงพี่เขาตั้งแต่ตอนมัธยมอ่ะ
ยอม
น่ารักมาก
มาก่อนนี่ FC ตัดเลยวะ
FC แต่เด็กเลย ทุกคนตอนนี้เขางงมากว่าใครเซอร์ไพรส์ใครนะ
ชมผลงานที่จัดคอนเสิร์ตมาไง ศิลปินคนแรกจบเรียบร้อยครับผมยังมีเซอร์ไพรส์คนอีกอันหนึ่ง
เราเชื่อแล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่แพรคณิตกุลด้วยนะฮะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีแค่ศิลปินท่านเดียวที่จะมาสร้างความสนุกในค่ำคืนนี้
บอกเลยว่าคุณอะ ช็อกแน่นอน เฮ้ยเป็นไงผมเตรียมไปแล้ว
ในขอเสียงดังๆในแพนเต็มอิ่มกันหรือยังครับพี่
ใบมีใบไหม
เพลงรัก
ป๊อปปองกูลนี่เพลง
เอา
intro ขึ้นมาเนี่ยน้ำตาก็จะไหลแล้วโดยเฉพาะใครที่อกหักอยู่วันนี้นะฮะน่าจะแบบ
โอ้พี่ไปเฉลยทำไม นั่นแหละเขาจะมาเป็น FC ป๊อปปองกูลมาก
มีใครไหมฮะที่ช่วงนี้อกหักอาการไม่ค่อยดีอยู่
สมัยมัธยมนะ
จะได้ request พี่ป๊อปขอเพลงสนุกเป็นพิเศษเลยอย่าร้องเพลงเศร้าเลยเพราะถ้าพี่ป๊อปร้อง
เปิดฟังเพลงนี้ตอนคบกับผมทุกวัน
พัดชอบ
เพลงเศร้าขึ้นมาเนี่ยผมว่าต้องมีคนน้ำตาไหลนะ สนุกใช่ไหมโอ้โห
สนุกอี
สนุกเบอร์ไหน
เต็ม10ผมให้ล้านนะ
เต็ม10ให้ล้านเลยเหรอ
ใช่ผม FC เขานะ
FC พี่แพรวเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคชอบเพลงไหนของพี่แพรวเป็นพิเศษ FC ในความเป็น FC โอ้โหยากเลยโอปป้าก่อนโอปป้า thuchy
โอ้โห ถามอะไรไม่เตรียมเลย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เอาไม่
เพลง LOVE เมื่อกี้เลย โอเคไหม
โอเค
ได้เลยนะเอาใหม่นะอันนี้
อันนี้นะ โอเค L O V
อ่ะ Oppa thuchy ชอบเพลงไหนของพี่แพรวมากที่สุดครับเมื่อกี้
L O V E เมื่อกี้เลย
อะไรนะ
L O V E เมื่อกี้เลย
โอ้โห LOVE เมื่อกี้เลย
เมื่อกี้เลย
ฟังมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมหรือว่าเพิ่งฟังเมื่อกี้เลย
ใช่ เด็กเด็กนั่งเด็ก
ตั้งแต่เด็ก อยู่แล้วใช่ไหมไม่เมื่อกี้ฟังมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วไม่ได้ฟังเมื่อกี้แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ลุกขึ้นมาเต้นกับเขาครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ โอ้โห เมื่อกี้กินไก่เยอะเหมือนจะเป็นเกา
เอากินไก่เยอะเป็นดาวเลยไหนเราเสิร์ฟอาหารทะเลไม่ใช่เหรอครับเขามีไก่ทอดด้วย
ไม่มีไก่มีไก่
ยังไม่หมดเลย
ลองไหมลองไหม
ฮะ
ชิมไหมชิมไหม
โอ้อิ่มแล้วอิ่มแล้วครับชวนทานกันแล้วเกรงใจ
อย่างกำลังจะเริ่มต้นขึ้น กับ ลืมเข้ามา ไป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  ไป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 ที่
ตัวจริงเปล่า
ตัวจริงเขายุ่งอยู่
สวัสดีจ้ะป๊อปปองกูลจ้ะ
เฮ้ยโอ้จริง ตอนเด็กรู้สึกว่ารู้จักพี่เขาแต่ไม่ใช่เพลงแบบนี้เนี่ย
อาจจะเป็นแนวใหม่
ใช่พี่ป๊อปจริงเหรอ
พี่ป๊อปจริงเปล่าวะ
โอเคครับผมใช้โอกาสพี่ป๊อปอีกรอบเดียว ถ้าเพลงนี้จบ เพลงต่อไปผมไม่รู้จัก ผมจะกลับไปนอนแล้ว
ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่ไม่รักใคร
ไปนอน พอกระที กับเพลงที่แบบว่าอยากฟังแต่ไม่ได้ฟัง ก็จะรอแล้วถ้าไม่อยากรอคิวนานแค่จองผ่านแอป EleXA จองปุ๊บชาร์จปั๊บจ่ายเงินได้ครบจบในที่เดียวพร้อมโชว์จุดหมายสถานีชาร์จทั้งสถานี Elex by EGAT และสถานีพันธมิตรในเครือ EleXA มากกว่า 400 สถานีทั่วประเทศ เพื่อนๆผู้ใช้ EV ท่านไหนที่ยังไม่ได้โหลดแอป EleXA นะครับบอกเลยนะว่าพลาดไม่ได้แล้ว ก็วันนี้เป็นประสบการณ์ทริปรถครั้งแรกในชีวิตพวกเรานะครับคนคือพูดตรงๆตั้งแต่เกิดมาไม่เคยคิดถึงการเป็นทริปรถเลยเฮ้ยจริงๆเราเคยนี่หว่า
เคยเอาใครอ่ะ
ที่เราเคยตอนมหาลัยที่เราไปกัน3คนอะที่เรามีรถกันคนละสีอะเราเหลืองเพื่อนน้ำเงินอีกคนหนึ่งสีแดงปะ
อันนั้นคือรถทริปแล้วเหรอ
นั่นเป็นรถ road trip แบบสั้นที่แบบไม่ได้มีแผนขับไปที่บางปูแล้วถ่ายรูป
ทำไมเราไม่ไปคันเดียวกันอ่ะ
อ๋อคน road trip เขาต้องขับทีละคนละคันทุกคนจะได้แบบรักรถตัวเองผมว่าเป็นอะไรที่สนุกดีนะถ้าเกิดใครอยาก
แต่ว่าสมัยนี้มันไม่ใช่น้ำมันไงมันเป็นไฟฟ้า
ใช่เป็นไฟฟ้า ใช่
ใช้ไฟฟ้าในการเติมแล้วบอกเลยทุกคนเติมมาเร็วมากไม่เคยเจอที่ไหนเร็วขนาดนี้เลย
โอ้เร็วจริง นี่คือครั้งแรกในชีวิตผมนะที่ผมใช้แล้วแบบว่าเติมโคตรเร็วอ่ะคือก่อนๆอ่ะจำได้เลยว่าแรกๆที่ใช้เทสลาเติมที่ไหนไม่รู้แต่รู้แค่ว่าครึ่งวันผมต้องไปนั่งเฝ้าอยู่ในแบบปั๊มครึ่งวันอ่ะแล้วมันไม่เต็มอีกนะประเด็นคือนี่แค่แบบมันเป็นหลัก10 นาทีอ่ะทุกคนแล้วมันเต็มอ่ะ โอ้เนี่ยครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบให้เราออก road trip แบบไหนอีกนะครับคอมเมนต์บอกได้คิดว่าน่าจะมีต่ออนาคตอาจจะหา road trip ที่แบบว่าเฮ้ยมี plan อะไรสนุกสนุกทำเพราะว่าบางที่ก็ไม่เคยไปจริงๆอ่ะเนาะเขาพาไปหลายที่มากเลยแต่ว่า รอบหน้าต้องหลับก่อนละถ้าเกิดไม่หลับอย่างเงี้ย
ใช
ไม่ไหววันนี้ผมหลับในไป5 รอบ
่ ทัชชี่ไม่ไหวเลยจนมาเจอพี่แพรวกับพี่ป๊อปทัดก็ตื่นขึ้นมาเลยทุกคน
ใช่ พี่ป๊อปอ๋อใช่ ใช่ตื่นเลย
ไม่ตอนแรกตื่นเพราะอาหารก่อนรอบที่หนึ่ง
ใช่หิวมากอยู่บนรถทั้งวันแบบ เฮ้ยหิวอะหิวนี่แหละครับคุณก็กฟผ.ทำถึงจริงไม่ว่าจะเป็นทั้ง EleXA หรือว่าคอนเสิร์ตหรืออาหารต่างๆคือเขาดูแลดีนะสนุกมากครับก็หวังว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีถ้าเกิดใครอยากเข้าร่วมอีกก็สามารถติดตามดูได้กันก็วันหลังเผื่อมาเข้าร่วมมาเจอกับพวกเราก็ให้ลงทะเบียนได้นะที่เห็นทุกคนมาคือลงทะเบียนแล้วก็มาร่วมกับทริปเขานะครับทุกคนวันนี้ไปก่อนละ
ไปแล้วทุกคนทัดต้องไปสลบก่อน
ใช่ผมสลบว่าผมงอนพี่ป๊อปปองกูลทำไมไม่ยอมเอาเพลงคนไม่เข้าตา
ทัดรู้จักเพลงเดียวของพี่เขาเหรอ
ตกลง ว่าเธอนั้นรักฉัน
เราพี่แพรวอ่ะ
LOVE LOVE ถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดไลค์กดคอมเมนต์ได้เยอะนะครับกดไลค์เลยกด sub ไปหน่อยนะวันนี้เจอกันแล้วเจอกันก่อนขอบคุณที่รับชมครับ